ต้องบอกว่าทาง CondoNewb นะครับมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็เพจ Facebook ที่เล่าเรื่องอสังหานะครับ เราเปิดมาได้ สองถึงสาม ปีแล้วนะ ทั้งการทำรีวิวโครงการนะครับ ข้อมูลการซื้อขายเช่าแล้วก็การลงทุนคอนโดนะครับ พีทเองเนี่ยก็เลยอยากจะรวบรวมข้อมูลการลงทุนนะครับ อยากจะมาแชร์เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันนะครับ โดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่เนี่ยก็อยากจะได้มุมมองการลงทุนที่หลากหลายนะครับ ซึ่งพีทมองว่ามันไม่ได้มีถูกมีผิดอยู่แล้วเนาะ แต่มันจะมีคำถามสำคัญที่ว่าทำไมถึงเลือกลงทุนโครงการนี้ สำหรับซีรีส์เล่าเรื่องลงทุนคอนโดในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็น อี พี สี่ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยพีทได้พูดถึงคอนโดพาร์คออริจินราชเทวีนะครับ แล้วก็ The Address สยามราชเทวีเนาะซึ่งทั้งสองโครงการเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ราชเทวีพื้นที่เดียวกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดู อี พี สาม ก่อนได้เลยนะครับ ส่วนครั้งนี้ อี พี สี่ เนี่ยพีทจะขอเล่า สาม โครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Chapter เจริญนคร Riverside นะครับ อันที่สองเนี่ย The Chapter จุฬาสามย่านและโครงการสุดท้าย The Tree สุขุมวิท-พระรามสี่ นะครับ ซึ่งทั้ง สาม โครงการเนี่ยก็จากพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับ พี่ก็เลยขอรวบทั้ง สาม โครงการมาพูดในครั้งนี้ครั้งเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทั้ง สาม โครงการนี้นักลงทุนเนี่ยจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์การลงทุนยังไงบ้างนะครับ จะมีความน่าสนใจยังไงไปติดตามกันครับ แล้วก็นะครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดก่อนที่พี่จะเล่าเนาะก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับช่อง CondoNewb แล้วก็การลงทุนคอนโดในครั้งนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปรู้เรื่องรายละเอียดการลงทุนคอนโดจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับพีทก็อยากจะมาเล่ารายละเอียดของโครงการกันก่อนนะครับว่าแต่ละโครงการอยู่ทำเลไหนบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ The Chapter เจริญนคร Riverside นะครับซึ่งโครงการนี้อยู่บนถนนเจริญนครนะครับเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่อยู่ในฝั่งกรุงธนนะครับ บี ที เอส ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกรุงธนบุรีนะครับห่างจาก บี ที เอส หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นคอนโด high-rise นะครับสองอาคารก็จะมีสูง สี่สิบห้า ชั้นกับสูง สี่สิบสาม ชั้นนะครับบนพื้นที่ดิน ห้า ไร่กว่าๆนะครับส่วนจำนวนยูนิตเนี่ยก็คือ หกร้อยหกสิบเก้า ยูนิตนะครับส่วน type ห้องก็จะมีอยู่ สี่ แบบด้วยกันเดี๋ยวพีทขึ้นให้ดูเนาะในส่วนของ Facility นะครับ Facility เนี่ยก็มีความแน่นๆ จุกๆนะครับซึ่ง Facility เนี่ยเขาก็จะแบ่งอาคารเนี่ยออกมาจากอาคารพักอาศัยโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งเป็นคอนโดที่ติดริมน้ำด้วยเนาะได้วิวสวยๆจากแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับมาถึงโครงการต่อมานะครับ The Chapter จุฬาสามย่านนะครับโครงการนี้ก็จะอยู่ติดกับถนนสี่พระยานะครับจากตัวโครงการเนี่ยไป ถึงที่บริเวณสี่แยกสามย่านเนี่ยก็จะมีห้างสรรพสินค้าเยอะมากทั้งสามย่านมิตรทาวน์นะครับจามจุรีสแควร์แล้วก็ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สามย่านด้วยเนาะส่วนคอนโดนะครับคอนโดก็จะเป็นคอนโด high-rise สูง สามสิบเอ็ด ชั้น หนึ่ง อาคารนะครับบนพื้นที่ดิน หนึ่ง ไร่กว่าๆนะครับจำนวนยูนิต หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ยูนิตครับผมรูปแบบห้องก็จะมี สาม แบบนะครับพิดขึ้นข้อมูลให้ส่วน Facility เนี่ยก็มีให้เยอะเช่นกันนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น Sky Facility ด้วยเนาะก็เป็นตามนี้เลยสำหรับโครงการ The Tree สุขุมวิทพระรามสี่นะครับก็เป็นคอนโด high-rise เช่นเดียวกันเนาะตั้งอยู่บนถนนพระรามสี่นะครับใกล้กับถนนสุขุมวิทบริเวณ บี ที เอส พระโขนงนะครับตัวโครงการเนี่ยห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับแล้วก็ห่างจาก บี ที เอส พระโขนง หกร้อย เมตรนะครับคอนโดเป็นคอนโด high-rise สูง ยี่สิบเก้า ชั้น หนึ่ง อาคารนะครับแล้วก็บนพื้นที่ดิน หนึ่ง ไร่กว่าๆจำนวนยูนิต สี่ร้อยหก ยูนิต แล้วก็มีร้านค้า สาม ยูนิตด้วยครับรูปแบบห้องเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ แบบนะครับก็ตามนี้เลยส่วน Facility นะครับพีทขึ้นรายละเอียดให้เนาะ มาถึง part นะครับว่าทำไมถึงลงทุนคอนโดนี้นะครับก็มีนักลงทุนมาเล่าให้พีทฟังเช่นเคยเนาะว่าทำไมถึงเลือกลงทุนคอนโดนี้กันนะก็ขอเริ่มคอนโด The Chapter เจริญนคร Riverside ก่อนเลยนะครับซึ่งคอนโดนี้เป็นคอนโดที่ติดริมน้ำอยู่ฝั่งธนแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเป็นแบบคอนโดที่ rare item อะครับทุกคนใครๆเนี่ยก็อยากได้คือก็จะมีคนแบบอยากได้คอนโดริมน้ำวิวสวยอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเนาะซึ่งเป็นคอนโดที่เรียกได้ว่านานๆจะมีคอนโดริมน้ำแล้วก็คือไม่ได้แบบริมน้ำแล้วแบบมองเห็นน้ำนะแต่เป็นคอนโดที่ติดริมน้ำจริงๆได้ใกล้ชิดริมน้ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคอนโดคอนโดนี้นะครับทางนักลงทุนเนี่ยได้ซื้อไว้สองห้องด้วยกันอ่ะก็จะเป็นห้อง สามสิบสองจุดหนึ่ง ตารางเมตรกับห้อง สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางเมตรนะครับหนึ่งห้องนอนกับสองห้องนอนนั่นแหละต้องบอกว่าคือมีหลายคนที่ต้องการจริงๆนะเพราะว่าห้องสองห้องนอนเนี่ยผู้ลงทุนเนี่ยก็ได้ขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เป็นขายแล้วขายผ่อนดาวอยู่นะก็คือก็มีคนต้องการอ่ะมีดีมาเนี่ยก็ขายออกไปได้ง่ายอะครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่าห้องหนึ่ง bedroom นะครับขนาด สามสิบสองจุดหนึ่ง ตารางเมตรเนาะก็ต้องบอกว่าในย่านย่านนี้เป็นย่านที่กลุ่มเป้าหมายของคนที่จะมาซื้อคอนโดนี้ครับก็คือเป็นคนที่ไม่ได้สนใจการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสักเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่โดยสารเอ่อก็ขับรถยนต์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นย่านที่มีความเก่าแก่มีร้านอาหารเยอะแล้วก็เดินทางเข้าเมืองง่ายคือเขาเรียกว่าในย่านย่านเนี่ยจะติดแล้วก็ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายห้างใหญ่ๆอย่างเช่นไอคอนสยามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เป็นร้านอาหารใกล้ๆร้านอาหารมีชื่อชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยครับเออประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่ทำงานแถวนั้นโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับในแถวๆนั้นเนาะสำหรับคอนโดนี้นะครับก็เออเป็นคอนโดที่ราคาไม่แรงมากนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดอย่างที่พี่บอกนะว่าถ้าได้เห็นแบบมันมีวิวสวยอย่างเงี้ยมันก็จะขายได้แล้วก็สิ่งสำคัญที่จะลงทุนคอนโดนี้ก็คือต้องเป็นตำแหน่งยูนิตที่ดีที่วิวสวยด้วยเช่นกันนะครับโดยข้อดีของคอนโดเนี้ยครับเขาได้วาง layout โครงการอะไว้ดีมากๆแม้จะมีสองอาคารด้วยกันนะครับแต่ก็วางตึก A กับตึก B แบบเยื้องๆกันนะครับทำให้ทุกด้านของตึกอะได้เห็นวิวแม่น้ำแบบแต่แม้จะแบบไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับแต่ก็ได้เห็นวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วอย่างที่บอกก็คือใกล้ห้างใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยพี่ขอสรุปคร่าวๆว่าการที่เขาลงทุน The Chapter เจริญนคร Riverside เนี่ยเพราะว่าคอนโดติดริมน้ำใกล้แหล่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็คนที่อยู่อาศัยเขาก็ไม่ได้เน้นรถไฟฟ้ามากนะครับต่อมานะครับก็คือโครงการ The Chapter จุฬาสามย่านนะครับต้องบอกว่าเมื่อได้ยินคำว่าสามย่านคำว่าจุฬาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าใครๆต่างรู้จักแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทำเลดีมากๆครับทุกคนด้วยทำเลเนี่ยเป็นทำเลที่น่าลงทุนเพราะว่าอะไรเพราะว่าใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกเยอะมากคือเหมือนเป็นศูนย์กลางของเมืองไม่ว่าจะเป็นทั้งมหาลัยที่เป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ใกล้ห้างสามย่านมิตรทาวน์อะไรอย่างเงี้ยไปถนนสีลมสาทรหรือว่าพระรามสี่ได้สะดวกมากๆซึ่งต้องบอกว่าย่านย่านนี้เป็นย่าน CBD เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีแหล่งออฟฟิศเยอะมากแหล่งธุรกิจการค้าต่างๆถือว่าครบครันต้องบอกว่าย่านนี้เป็นย่านที่น่าลงทุนมากๆนะครับซึ่งคอนโดนี้ครับก็เป็นคอนโด high-rise เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ห้องที่ทางนักลงทุนลงทุนนะครับจะอยู่ชั้นที่ สิบสาม นะครับต้องบอกว่าคอนโดนี้ก็มีอยู่สองห้องเหมือนกันเนาะซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ด้านหน้าเลยก็คือติดถนนนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าวิวดีเช่นเดียวกันนะครับเอออย่างที่เล่าอ่ะก็ทำเลมาน่าลงทุนอยู่แล้วอ่ะก็เข้าออกเมืองสะดวกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะแบบคนที่ทำงานแถวๆนี้เนาะคนที่เป็นแบบต่างชาติ expat อะไรอย่างเงี้ยคนอื่นที่จะมาซื้อต่อเพื่อลงทุนต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมามาถึง The Tree สุขุมวิทพระรามสี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่อยู่ในทำเลดีเช่นกันคือต้องบอกว่าทั้งสามโครงการเนี่ยทำเลดีหมดนะครับซึ่ง The Tree เนี่ยก็จะอยู่ตรงถนนพระรามสี่นะครับก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทำเลทำเลนี้นะครับก็จะอยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทแล้วก็ไม่ไกลจากทองหล่อไม่ไกลจากเอกมัยแล้วก็ไม่ไกลจากอ่อนนุชด้วยนะแล้วก็ใกล้ บี ที เอส พระโขนงนะครับเรียกว่าทำเลเนี่ยครบครันส่วนความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ครบเหมือนกันนะครับหาของกินง่ายแน่นอนแล้วก็ห้องที่ทางนักลงทุนได้ลงทุนมานะครับคอนโดเนี่ยก็จะเป็นสองห้องด้วยกันนะครับทั้งสองห้องเนี่ยก็จะเป็นอยู่ห้องมุมเลยนะครับส่วนวิวเนี่ยก็จะเป็นวิวบางกระเจ้าเนาะส่วนรายละเอียดพวกห้องต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวไปคุยกันอีก part หนึ่งแล้วกันเนาะ พี่ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งสามโครงการเนี่ยพีทอาจจะไม่ได้พูดเรื่องของทำเลมากนักเพราะว่าต้องบอกว่าทั้งสามทำเลอ่ะเป็นทำเลที่น่าลงทุนมากๆอยู่แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องของห้องนั่นเองว่าทั้งสามโครงการเนี่ยเลือกห้องไหนดีที่จะเหมาะสุดสำหรับการลงทุนนะครับก็พีทก็จะมาเล่า The Chapter เจริญนคร Riverside ก่อนเนาะซึ่งคอนโดเนี่ยยูนิตที่เลือกเนี่ยต้องเป็นยูนิตที่เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างชัดเจนอย่างที่พีทบอกไปเนาะก็เหมือนห้องเอ่อห้องขนาด สี่สิบเก้า อ่ะก็ก็ขายออกเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยขายง่ายเลยนะครับก็จะเหลือห้องอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้อง สามสิบสองจุดสิบ ตารางเมตรเนาะก็เป็นคอนโดที่อาจจะก็เห็นวิวแม่น้ำแหละแต่เป็นอยู่ชั้นสูงๆเลยนะครับอยู่ชั้น ยี่สิบหก นะครับแล้วก็อยู่อาคาร B ก็จะเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็ทางนักลงทุนนะครับได้จองไป ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ผ่อนดาวเรื่อยมาเนาะซึ่งห้องห้องนี้จะมีราคาอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับต้องบอกว่าเป็นราคาที่แบบไม่ได้แพงมากเนาะเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอะตกตารางเมตรละ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าด้วยทำเลราคาเนี้ยโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับต่อมานะครับก็ The Chapter จุฬาสามย่านนะครับทั้งสองห้องนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ที่ดีนะครับแต่เอกสารเนี่ยทางนักลงทุนเนี่ยได้ให้มาห้องเดียวเนาะก็คืออยู่ที่ชั้น สิบสาม นะครับเป็นชั้นที่ติดกับถนนทางเข้าก็คือถนนสี่พระยานั่นเองนะครับแล้วก็คือเป็นห้องที่สูงแล้วก็วิวดีในห้องสำหรับห้องนี้นะครับก็จองนะครับขอดูเอกสารแป๊บหนึ่งเนาะ สำหรับ The Chapter จุฬาสามย่านนะครับก็อย่างที่บอกว่าอยู่ชั้น สิบสาม นะครับขนาดพื้นที่เนี่ยก็คือ สี่สิบเก้าจุดเก้าแปด ตารางเมตรนะครับแล้วก็ราคารวมเนี่ยก็จะเป็น เก้าล้านสองแสนแปดหมื่น บาทนะครับนี่นะก็ทางนักลงทุนเนี่ยก็ผ่อนดาวเรื่อยมานะครับแล้วก็ผ่อนดาวนะครับก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบสอง งวดเนาะงวดละ สามหมื่น บาทนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีงวดบอลลูนด้วยนะครับ เก้าหมื่น บาทก็เป็นการขายของแล้วกันเนาะก็สำหรับใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็โครงการสุดท้ายแล้วก็คือโครงการ The Tree สุขุมวิท-พระรามสี่ นะครับก็ทางนักลงทุนเนี่ยก็ซื้อไว้สองห้องเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีชั้น สิบเอ็ด แล้วก็ชั้น สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นห้องมุมทั้งสองห้องเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งเดียวกันเนาะสำหรับชั้น สิบเอ็ด นะครับก็พื้นที่ใช้สอย สามสิบสองจุดสาม ตารางเมตรนะครับแล้วก็จองไปแล้ว ห้าพัน บาทเงินทำสัญญา สองหมื่น นะครับแล้วก็เงินดาวนะครับผ่อนดาวเรื่อยมาเนาะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับราคาของห้องนี้ก็จะเป็นสี่ล้านหกแสนสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเนาะแล้วก็อีกห้องหนึ่งชั้น สิบสี่ นะครับก็ขนาดเนี่ยเท่ากันเลยนะครับก็คือ สามสิบสองจุดสาม ตารางเมตรนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็คือจะอัพเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองแสน ก็คือเป็น สี่ล้านแปดแสนหนึ่ง หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ ทั้งสองโครงการก็ผ่อนดาวเรื่อยมาครับ คือจะบอกอย่างหนึ่งก็คือพีทได้ดูโครงการนี้แล้วก็ชอบเหมือนกัน คือเคยคิดในใจเหมือนกันนะว่าคอนโด The Tree สุขุมวิท-พระรามสี่ก็เป็นคอนโดที่น่าลงทุนมาก และมันก็ตรงกับความคิดเห็นที่เป็นนักลงทุนเช่นเดียวกันนะเออพี่ว่าเออซึ่งคอนโดเนี้ยมันแบบทั้งทำเลต่างๆ การเดินทางอยู่ในย่านที่น่าลงทุนอยู่แล้วอ่ะมันก็ดูแบบเออเป็นโครงการที่น่าสนใจอีกโครงการหนึ่งนะครับ และช่วงสุดท้ายนะครับพี่ก็จะมาสรุปเนาะว่าทั้งสามโครงการเนี่ยมีจุดเด่นการลงทุนด้านไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือด้าน location อย่างที่พูดเสมอตลอดทั้งคลิปเลยอะว่าแต่ละย่านเนี่ยเป็นย่านที่น่าลงทุนอยู่แล้ว แล้วก็มีศักยภาพทั้งการเดินทางทั้งแหล่งอุดมสมบูรณ์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าเป็นโรงแรมโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้าขนาดใหญ่อะมีครบครันอยู่โดยรอบเลยนะครับอันนี้สำคัญมากทั้งแหล่งงานชาวไทยชาวต่างชาติ เพราะว่าแน่นอนว่าคนที่อยากจะลงทุนเนี่ยก็ต้องแบบมองหากลุ่มเป้าหมายที่จะมาเช่าที่จะมาซื้อต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสความเป็นไปได้ที่จะลงทุนระยะยาวได้นะครับก็สำหรับทั้งสามโครงการเนี่ยนักลงทุนเนี่ยก็แชร์มาว่าก็สามารถทั้งลงทุนระยะสั้นและก็ระยะยาวได้เลยครับอันนี้ location ไปแล้วอย่างที่สองเนี่ยก็คือตำแหน่งห้องอันนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันก็คือในส่วนของตำแหน่งห้องเขาเรียกว่าเมื่อทำเลดีแล้วอ่ะตำแหน่งห้องดีเนี่ยก็จะทำให้ขายออกได้ง่ายเหมือนเช่น The Chapter เจริญนครริเวอร์ไซด์อ่ะก็ซื้อมาสองห้องก็ขายออกไปห้องหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็เรื่องของ transportation นะครับหรือว่าการเดินทางนั่นเองแน่นอนว่าเมื่ออยู่ในทำเลที่น่าลงทุนอ่ะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างการเดินทางถนนพวกรถไฟฟ้าอ่ะก็จะตามมาเองนะอันนี้แต่ต้องดูกลุ่มเป้าหมายอีกทีนึงนะว่าเราอ่ะจะเลือกคนกลุ่มเป้าหมายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพีทมองว่าทำเลเนี่ยสำคัญสุดเลยจากทั้งสามข้อครับ และครั้งนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับของซีรีส์เล่าเรื่องลงทุนคอนโดนะครับซึ่งพีทอาจจะพูดตั้งแต่ครั้งแรกไปเนาะว่ามันจะมีทั้งหมดแปดโครงการด้วยกันนะครับแต่โครงการที่พีทไม่ได้เล่าเนี่ยก็คือไซมิพระรามเก้านะครับซึ่งโครงการนี้ทางนักลงทุนเนี่ยได้ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับพีทก็เลยไม่ได้นำมาพูดคุยนำมาแชร์ประสบการณ์เนาะก็ในครั้งนี้พีทก็จะฝากย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่พีทนำข้อมูลมาเล่าเนี่ยไม่ได้ชักชวนเพื่อนๆให้มาลงทุนทั้งสามโครงการนี้นะครับแค่อยากจะมาเล่าประสบการณ์การลงทุนการเลือกคอนโดยังไงเลือกทำเลอย่างไรนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีการลงทุนอยู่แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามนะครับก็เข้ามาปรึกษากันได้เนาะยังไงเดี๋ยวก็มาพูดคุยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ก็ดีหรือว่า inbox มาก็ได้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็พีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับในส่วนครั้งต่อไปเนี่ยพีจะมาเล่าเรื่องอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ